ครับสวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เราจะมา เรียนเรื่องการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ โดยครูธนินวัฒน์ อัครภาภิวัฒน์ ก่อนเรียนนะครับเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับข้อ 1 อธิบายลักษณะของอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ข้อ 2 เลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ข้อ 3 นะครับเห็นความสำคัญของการเลือกรับประทานอาหาร ที่มีประโยชน์ นักเรียนครับนักเรียนดูภาพ ร้านอาหารต่างๆนะครับ ในภาพนักเรียนก็จะเห็นอาหารต่างๆเยอะแยะ นะครับ ทั้งผลไม้ทั้งเนื้อทั้ง นะครับเยอะแยะนะครับนักเรียนลองดูภาพดูนะครับ จากอาหารนะครับจากภาพที่แล้วอาหารที่นักเรียนสังเกตเห็น นักเรียนคิดว่าอาหารเหล่านี้หรือประเภทนี้มีประโยชน์หรือไม่ครับ และนักเรียนคิดว่าอาหารที่มีประโยชน์ควรมีลักษณะอย่างไร หลักการเลือกรับประทานอาหารเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีนะครับใช้หลัก3ป แล้วก็3สนะครับ ส่วนจะหมายถึงอะไรนะครับดูต่อไปนะครับ ปที่1ก็คือประโยชน์นะครับ เป็นยังไงบ้างประโยชน์มาดูความหมาย นะครับ ประโยชน์ก็คือรับประทานอาหารหลัก5หมู่นะครับและมีความสดใหม่เสมอ นะครับอาหารหลัก5หมู่ก็มีนะครับเรียนดูภาพหมู่ที่1อะไรครับ มีเนื้อสัตว์มีโปรตีนมีนมมีไข่มีปลา มีไก่มีกุ้งมีไข่นะครับ หมู่ที่2นะครับมีข้าวมีขนมปัง นะครับ อาหารจากพวกแป้งนะครับก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง หมู่ที่3นะครับพวกผักสีเขียวนะครับ พวกผักต่างๆนะครับพืชผักที่เป็นประโยชน์ หมู่ที่4ก็จะเป็น ผลไม้นะครับ หมู่ที่5ก็จะเป็นพวกไขมันนะครับน้ำมันพืชจากพืชและก็สัตว์ต่างๆพวกไขมันนะครับจากเนยจากมะพร้าว ครับ ครับ ต่อไปปอที่2ก็คือปลอดภัยนะครับมีอะไรบ้าง อาหารที่ดีนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับปอที่2คือความปลอดภัยนะครับอาหารที่สะอาดนะครับไม่ปนเปื้อนเชื้อโรคหรือสารพิษ และไม่มีแมลงวันตอมนะครับ อันตรายที่จากอาหารที่มีแมลงวันตอมนะครับลองเรียนดูภาพเป็นไงครับภาพแรกปวดท้องภาพที่2เป็นไงครับ ท้องเสียนะ ภาพที่3ก็คือ อาเจียนนะครับ ปอสุดท้ายนะครับก็คือประหยัดนะครับ3ปอก็ประกอบไปด้วยประโยชน์ปลอดภัยแล้วก็ประหยัดนะครับ ประหยัดมีอะไรบ้างครับ ก็คือเลือกอาหารตามฤดูกาลที่ราคาไม่แพงและสดใหม่นะครับหาได้ง่ายตามท้องถิ่นนะครับ ต่อไปมาดู3สอนะครับ สอที่1ก็คือสงวนคุณค่า เป็นอย่างไรบ้าง สงวนคุณค่าก็คืออาหารที่ปรุงถูกวิธี รักษาคุณค่าของอาหารหรือของสารอาหารให้ครบถ้วนนะครับ สอที่2ก็คือสุกเสมอนะครับ อาหารที่สุกเสมอคืออาหารที่ปรุงสุกนะครับอยู่เสมอนะครับ อาหารปรุงสุกนะครับ สอที่3ก็คือสะอาดปลอดภัยนะครับ สะอาดปลอดภัยก็หมายถึงอาหารที่ใส่ภาชนะที่สะอาดและอาหารที่นำมาปรุงต้องสดและใหม่นะครับ สรุป3ปกับ3สนะครับ3ปนะครับก็คือประโยชน์ปลอดภัยประหยัด3สคือสงวนคุณค่าสุกเสมอแล้วก็สะอาดปลอดภัยนะครับนี่คือหลักการเลือกรับทานอาหาร เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ หากนักเรียนเลือกรับประทานอาหารที่ไม่ดีหรือปนเปื้อนจะเป็นอย่างไรครับ เมื่อรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์หรือปนเปื้อนนะครับนักเรียนดูตามภาพเป็นไงครับ ท้องเสียใช่ไหมเป็นไข้ นะครับ ต้องวัดอุณหภูมิ ไปไหนไม่ได้เล่นไม่ได้ครับต้องนอนพักผ่อนหรือเป็นไงครับอ้วนนะครับ อาหารที่มีไขมันมากอาจทำให้อ้วนได้นะครับ เรามาดูกิจกรรมประจำวันนี้นะครับ ไปงานที่3เรื่องการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ก็จะมีใบงานมี อาหารที่มีประโยชน์กับ กรอบอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับนักเรียนก็เลือก วาดภาพใส่แล้วกันนะครับ หรือถ้าวาดไม่เป็นก็เขียนชื่อเขาลงไปนะครับในอาหาร ในกรอบที่มีประโยชน์และกรอบที่ไม่มีประโยชน์นะครับส่วนด้านล่างนะครับก็ให้นักเรียนนะครับ คิดเมนูอาหารที่มีประโยชน์มา1เมนูนะครับพร้อมทั้ง วาดภาพ นะครับแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะครับ ลักษณะกรอบจะเป็นอย่างนี้นะครับ คำชี้แจงที่1ก็คือ ให้นักเรียนจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์หลังนะครับ ลงในช่องที่กำหนดให้จากภาพที่กำหนดให้นะครับมีทั้งหมด6ภาพนะครับ อันไหนที่มีประโยชน์ก็มาเอามาวาดใส่กรอบอาหารที่มีประโยชน์นะครับ อันไหนไม่มีประโยชน์ก็มาวาดใส่กรอบที่ไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าวาดไม่เป็น ก็เขียนชื่อเอานะครับแต่ถ้าวาดก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะครับ ตอนที่2ด้านล่างนะครับ ก็ให้นักเรียนคิดเมนูอาหารที่มีประโยชน์1เมนูนะครับพร้อมทั้งวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพส่งให้คุณครูนะครับ มาดูใบความรู้นะครับ การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับก็ใช้หลัก3ป กับ3สนะครับ3ป ก็คือประโยชน์ปลอดภัยประหยัดนะครับส่วน3สก็คือสงวนคุณค่าสุขเสมอแล้วก็สะอาดปลอดภัยนะครับ สรุปบทเรียนนะครับก็เหมือนเดิมตามที่กล่าวไปนะครับ3ปก็คือประโยชน์ปลอดภัยประหยัด3สก็คือ สงวนคุณค่าสุขเสมอแล้วก็ปลอดภัยนะครับนี่คือหลักการเลือกอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ข้อเสนอ ข้อแนะนำนะครับ ผู้ปกครองเพื่อบุตรหลานของท่านจะได้ปลอดภัยนะครับ ก็คือติดตามข่าวโควิด -19 อยู่เป็นประจำนะครับ ประเมินความเสี่ยงของนักเรียนและครอบครัวนะครับ ว่านักเรียนไปสถานที่เสี่ยงตรงไหนบ้าง ปลอดภัยอย่างไรนะครับ นักเรียนมีของใช้ส่วนตัวนะครับ แยกออกต่างหาก แล้วก็ให้นักเรียนพกสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อ ล้างมือ ครับ จัดเตรียมอาหารปรุงสุกแล้วก็ถูกหลักอนามัยนะครับ อาหารต้องปรุงสุกแล้วก็ถูกหลักอนามัยด้วยนะครับ หลีกเลี่ยงสถานที่เสี่ยงติดเชื้อนะครับ เช่นสถานที่แออัดนะครับ ตลาดชุมชนนะครับ ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ แล้วก็เข้มงวดนักเรียนเมื่อเดินทางโดยรถโดยสารนะครับ อาจจะเกิดการแออัดนะครับ ต้องป้องกันด้วยการสวมแมสใช่ไหมครับเว้นระยะห่าง สุดท้ายนะครับ ให้ความร่วมมือกับครูนะครับ เมื่อต้องเรียนออนไลน์หรือทำอะไรตามคำแนะนำนะครับ นักเรียนก็จะปลอดภัย คราวหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ